บริษัทใจจางนะครับ เขาคำนวณต้นทุนผลิตภัณฑ์ตามวิธีต้นทุนปกตินะครับ และอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานนั้นนะครับ เขาคิดตามหน่วยที่ผลิตเสร็จ โดยในปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ เขาประมาณว่าจะผลิตสินค้าสำเร็จรูปได้เท่ากับ สามหมื่น หน่วย และคาดว่าจะมีค่าใช้จ่ายการผลิตที่เกิดขึ้นประจำปีเนี่ย โดยจำแนกออกมาเป็นต้นทุนผันแปร ต้นทุนคงที่ และต้นทุนกึ่งคงที่นะครับ และก็มีจำนวนหน่วยที่ผลิตได้จริงนะครับ ในเดือนเมษายนนะครับ แล้วก็บอกว่ามีค่าใช้จ่ายการผลิตที่เกิดขึ้นเท่ากับ สามหมื่นหนึ่งพัน คำสั่งก็บอกว่า ให้คำนวณอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานนะครับ เรามาคำนวณอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานก่อนเลย เราทราบกันว่าต้นทุนเนี่ย มันแบ่งออกเป็นผันแปรคงที่และกึ่งคงที่นะครับ ตามที่โจทย์ให้มา เราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่า ต้นทุนผันแปรมีเท่าไหร่ คงที่มีเท่าไหร่ กึ่งคงที่มีเท่าไหร่ รวมกันก็คืองบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิตประจำปีนั่นเองนะครับ เริ่มตั้งแต่ต้นทุนผันแปรก่อนนะครับ ต้นทุนผันแปรบอกว่า สอง บาทต่อหน่วย ก็เอา สอง ไปคูณด้วยจำนวนหน่วยของปริมาณที่เราคาดว่าจะผลิตได้ก็คือ สามหมื่น หน่วย ก็จะได้เป็นค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรนะครับ เท่ากับ หกหมื่น บาท ต่อไปต้นทุนคงที่ ต้นทุนที่โจทย์บอกมาเลยตรงๆเลยนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย และต้นทุนกึ่งคงที่นะครับ เขาบอกมาว่า ศูนย์ถึงหนึ่งหมื่น หน่วย ห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นหนึ่ง ถึง สองหมื่นหนึ่งพัน บาท และ สองหมื่น ขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท ในโจทย์ข้อนี้เนี่ย เราประมาณว่าเราจะผลิตสินค้าได้เท่ากับ สามหมื่น หน่วย ซึ่ง สามหมื่น หน่วยนั้นอยู่ในช่วงของ สองหมื่น หน่วยขึ้นไป ดังนั้นต้นทุนกึ่งคงที่ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เอามาบวกกันนะครับ ก็คืองบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับ เท่ากับ สี่แสนแปดหมื่น บาท นี่คืองบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิต เมื่อเราทราบงบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิตแล้ว เรามาคำนวณอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานกันนะครับ อัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานตามคำสั่งที่หนึ่ง ก็คือการนำงบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิต คือ สี่แสนแปดหมื่น ตั้ง หารด้วยกิจกรรม ซึ่งข้อนี้โจทย์ก็บอกมาแล้วว่ากิจกรรมก็คือ สามหมื่น หน่วยนั่นเองนะครับ เราก็หารด้วย สามหมื่น หารกันแล้วนะครับจะได้เท่ากับ สิบหก บาท ต่อหน่วย สรุปนะครับอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตที่เข้างานก็คือ สิบหก บาทต่อหน่วยนะครับ คำสั่งข้อที่สองบอกว่าให้คำนวณผลต่างค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับ คำนวณผลต่าง เราก็ต้องเปรียบเทียบระหว่างค่าใช้จ่ายการผลิตจริงกับค่าใช้จ่ายการผลิตที่เราประมาณการขึ้นมานะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายการผลิตจริง โจทย์บอกมาแล้วนะครับว่า มีค่าใช้จ่ายการผลิตจริงเท่ากับ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ เอามาลบกับประมาณการ เราต้องทราบว่าแล้วเราประมาณการเท่ากับเท่าไหร่นะครับ การประมาณการเราทราบแล้วว่าอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตที่งานนั้นคือ สิบหก บาท แล้วเราก็ต้องไปดูว่า ในเดือนเมษายนตามที่โจทย์กำหนดมาเนี่ย เราผลิตได้กี่หน่วยครับ เราผลิตได้เท่ากับ สองพัน หน่วย เราก็นำ สิบหก คูณ สองพัน ก็จะกลายเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตที่เข้างานประจำเดือนเมษายนนะครับ สามหมื่นสองพัน เอามาลบกันก็คือ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทเรามาสรุปกันนะครับว่าเราประมาณการ สูงไปหรือต่ำไปนะครับ ประมาณการ สามหมื่นสองพัน แต่จริง สามหมื่นหนึ่งพัน ก็แปลว่าเราประมาณการ สูงไป เมื่อประมาณการสูงไปแล้วควรจะต้องไปปรับลดนะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่า คำสั่งต่อไปเขาให้เราทำอะไร คำสั่งต่อไปบอกว่าให้ปิดผลต่างนั้นเข้าต้นทุนขายนะครับ ก็แปลว่าให้โอนผลต่างนั้นเข้าต้นทุนขาย คราวนี้เราก็มาโอนเข้าต้นทุนขายกันนะครับ หัวข้อที่สาม เราบอกว่าเราประมาณการสูงไปก็ต้องไปลดยอด การไปลดยอดก็คือการเครดิตนั่นเอง ให้ไปปรับที่ต้นทุนขายนะครับ ปกติต้นทุนขายเป็นค่าใช้จ่ายต้องอยู่ทางด้านเดบิต แต่เมื่อต้องการปรับลดก็ต้องอยู่ทางด้านเครดิต ด้วยยอด หนึ่งพัน และเดบิตก็เดาได้ว่ามันคือค่าใช้จ่าย การผลิต คิดเข้างาน สูง ต่ำไป ด้วยยอดที่เท่ากันก็คือ หนึ่งพัน บาทนะครับ